สวัสดี FC EXCAVATOR THAILAND ทุกท่านนะครับ มารับชมกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับเจ้า PC 200 รุ่น 8 M0 กับหน้างาน ทำงานนะครับฝายกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรของกรมชลประทานนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับ ทีมงานของเสี่ยตะวันนะครับ ก็สวัสดีไปยังทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ เราก็ยังอยู่กับเจ้า PC 200 รุ่น 8 M0 กันนะครับวันนี้ ทอยดินลงแก้มฝายนะครับ วันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนะ มาเลย เรียงสเปคของเจ้าคันนี้กันนะครับสำหรับรถขุด KOMATSU PC200 รุ่น 8 M0 นะครับ ใช้ขุมกำลังเครื่องยนต์ SAA 6D 107E-1 6 สูบนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำ Turbocharger นะครับให้กำลังที่ 148 แรงม้าที่ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ แผ่นกว้างของใบแท็ก 80 เซนนะครับ ชุดช่วงล่างนี่จะเป็น roller 7 ลูก carrier 2 ลูกนะครับ อัตรา กำลังเดินเร็วนะครับจะอยู่ที่ 3 โหมดด้วยกันนะครับ ก็มีตั้งแต่โหมด M นะครับ Medium นะครับโหมด H โหมด High นะครับแล้วก็ L Low นะครับ นะ Low Medium High สำหรับโหมด Low เนี่ยจะเป็นการเดินเร็วนะครับอยู่ที่ ความเร็ว 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับ Medium จะอยู่ที่ 4.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ High นะครับจะอยู่ที่ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม นะครับก็จะเป็น งานทอยดินนะครับใส่ แก้มฝาย นะครับ สำหรับโหมดการทำงานนี้ก็จะมีอยู่ 4 โหมดนะครับก็คือ มีโหมด P นะครับก็คือ power นะครับให้กำลังสูงสุดนะครับโหมด E ก็คือโหมด Eco นะครับโหมด L นะครับ โหมด Low นะครับไว้สำหรับยกของนะครับประมาณนั้นแล้วก็โหมด B นี่ก็คือสำหรับเบรกเกอร์นะครับนะใส่ลายเสริมลาย เสริมลาย piping ลายหัวเจาะอะไรเงี้ยนะครับ จะมีโหมดการทำงาน ครับก็หวังว่าจะถูกใจ แฟนๆ EXCAVATOR THAILAND กันนะครับวันนี้ ชอบนะครับชอบเสียงเครื่องยนต์มากๆเลย นะครับเสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับสำหรับทาง KOMATSU นะครับ สวัสดีไปยัง FC ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับภาคอีสาน นะครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกภาคใต้นะครับแล้วก็ภาคตะวันออก นะครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตราดนะครับ ก็รับชมกันไป ยาวๆได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี้ก็ เป็นครั้งแรกของทาง EXCAVATOR THAILAND เหมือนกันนะครับสำหรับ การมาถ่ายทำรถนะครับ PC 200 รุ่น 8 M0 นะครับ สำหรับท่านที่ ดูแล้วถูกใจนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ลมแรงมากๆนะครับวันนี้บรรยากาศดีนะครับ อากาศดี วันนี้ ฝากติดตามและให้กำลังใจ กับช่อง ทาง2ช่องทางนะครับ YouTube EXCAVATOR THAILAND Facebook EXCAVATOR THAILAND นะครับ แล้วก็ ช่องประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งช่องทางก็คือ Instagram นะครับ EXCAVATOR THAILAND นะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ EXCAVATOR THAILAND นะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ นะครับ คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ